ว้าว ดอกอะไรไม่รู้เพื่อนๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ โอ้ เหมือนดอกมะลิ หอมมาก หอมเหมือนดอกมะลิเลยอะ พุ่มเบ้อเร่อเลยดูดิ ว้าว สวนบ้านใครก็ไม่รู้แหละ เรามาถ่าย สวยมาก โอ้ ผีเสื้อ ตอมน้ำหวานนะคะ ดูสิ ว้าว สวยงาม นี่พุ่มใหญ่มากนะ พุ่มใหญ่มาก ดูสิ หอมฉุยคลุ้งเลยอ่ะ โอ้ สุดๆไปเลยเพื่อนๆ ว้าว งามมาก โอ้ หอมมาก <sighs> ชื่นใจ หอมมากเพื่อนๆ ไม่ใช่หอมธรรมดา หอมมากๆจริงๆ หอมแบบสุดๆไปเลยอ่ะ ดูดิ พุ่มเขาใหญ่มากอ่ะ โอ้โห โห กุหลาบสวยมากเพื่อนๆ ดอกไม้นานาพันธุ์ ที่นอร์เวย์ตอนนี้แบบ สวยอร่ามตามากค่ะ เขาจะเกิดอย่างนี้ทุกปีนะเพื่อนๆ ดอกสวยงาม มีสารพัดสีเลยเพื่อนๆ ดอกไม้บ้านใครมาถ่าย <laughs> แม่วอนก็มาถ่าย สวยมาก ดูสิ ดอกเบ้อเร่อเลย สีชมพู อันนี้สีขาวดูดิ เพื่อน สุดยอด งามเหลือเกิน ชูชอบ ป้าดอกไม้ข้างทางงามๆอยู่บ้านเพื่อนเพื่อนเพื่อน งามหลาย ดอกนี้งามงาม
หลังจากชมดอกไม้ก็มานั่งรถเล่นกันเพื่อนๆ สะพานเป็นตาหวาดเสียวคักเนาะ ถ้าฉันขับเองไม่รู้จะเป็นยังไง ไม่รู้ใจจะเอาหรือเปล่านะ หวาดเสียวมากเลยจ้ะ ขับมาได้สักพักโชเฟอร์แสนสวยก็พามุดใต้อุโมงค์นะคะ อุโมงค์ใต้น้ำเยอะมากเลยที่นอร์เวย์ อุโมงค์นี้ความยาวประมาณ ห้า กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาขับทั้งหมด ห้า นาทีนะคะ คลิปนี้ก็นำเสนอวิวทิวทัศน์และก็ดอกไม้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ Bangorn In Norway ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย happy